พอดี โดนไหมวะ ช่อน รอจิบก่อน เรียบร้อย เรียบร้อย โดนไหมวะ โดน อุ้ย ดิ้นแรงจัง ว้าว ไซส์ดีอยู่ ตัวแรกของวัน ออกมาช่วงบ่ายครับ นี่ ไซส์ดีเลย อุ้ยเลือดเต็ม เห็นลอยอยู่ริมตลิ่งพอดี ก็ขับรถผ่านมาเห็นมันกัดลูกปลา ก็เลยจอดรถไว้เข้ามาดู ชะโงกดูก็เห็นอยู่ริมตลิ่งพอดีเลย ลมแรงมากวันนี้ พื้นเลย จะยิงยังไงวะเนี่ย พื้นปูนด้วย ตัวไม่ใหญ่ไม่คุ้ม ตัวเล็กอยู่ในพื้นปูน โอ้โห ไม่ทัน เดี๋ยวต้องเข้ามาอีก ใต้ท้อง ต่ำไป โอ้โห ตัวไม่ใหญ่ ได้มาตัวเดียวครับ <laughs> ได้ไปช่อนครับผมไซส์ป๊อกครับนี่ไซส์ไม่ใหญ่ครับ2 ถึง 3 ขีดครับเต็มที่น่าจะ2 ขีดหน่อยๆนี่แหละ ได้มาตัวเดียวครับวันนี้ไม่เจอปลาเลยครับ ผมออกมากับ ลำนี้ครับ ชัก50ครับผม เป็นศูนย์ติด roller ครับผมใส่ roller ตัวนี้เป็น roller ธรรมดาครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมว่าผมจะพาเลาะตามคลองไปอีกแถวแถวไหนนะครับผมเดี๋ยวค่อยติดตามกันดูครับ นี่ครับผมตัวเดียวครับ โอเคครับผม ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ